คุณเคยสงสัยใช่ไหมคะ หลายครั้งที่เราเคยอธิษฐาน หรือเราเคยส่งความปรารถนาออกไป แล้วเราไม่ได้รับในสิ่งที่เราปรารถนา แต่ความเป็นจริงแล้ว คุณเองนั่นแหละ ที่เป็นคนบล็อกหรือคนยกเลิก คน cancel ความปรารถนาของตัวเอง พูดแบบนี้ไม่เข้าใจครูอธิบายได้ไหม แน่นอนค่ะ คลิปนี้ครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ ในเรื่องของความปรารถนาหรือคำอธิษฐาน เราอาจจะเคยขอพรหรืออธิษฐานนะคะ อยากได้เงิน อยากรวย ถูกไหมคะ ในความรู้สึกของเรารวยของเราคือ ต้องมีเงินเป็นล้าน เรารู้สึกว่าเรารวย ความปรารถนาที่เราอยากจะรวย ที่เราบอกว่าอยากมีเงินล้าน แต่หลังจากการอธิษฐานไป คุณก็เป็นคนยกเลิกหรือ cancel เอง โดยคุณส่งคลื่นความคิดความรู้สึกออกไปว่า ไม่ต้องมีเงินล้านฉันก็มีความสุขได้ ไม่ต้องรวยเหมือนใคร แค่เก็บผักข้างรั้วกิน ฉันก็อยู่ได้ ชีวิตเรียบง่าย มีความสุขแบบธรรมชาติ คุณเองต่างหาก ที่บล็อกตัวเองหรือปิดกั้นทางมาของความปราร